ฟุตบอล เอฟ เอ ครับคืนนี้ตัวไหนน่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราไปชมกัน สปอยคู่วันนี้กับจอสปอยก่อนเตะประจำวันที่ห้ามกราคมนะฮะปีสองพันยี่สิบสี่นะโปรแกรมคืนนี้ถือว่าน่าสนใจเลยนะซึ่งวันนี้มี เอฟ เอ ครับอังกฤษสามคู่นะครับแล้วก็มีกันโชเซรีอาอิตาลีนะครับนะก็ก่อนที่จะไปฟังแนวทางคืนนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ให้จอด้วยนะฮะแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะฮะขัดสวนได้ไม่ว่ากันนะครับสำหรับแนวทางหน้าช่องเมื่อวานเนี่ยก็ผิดไปสามคู่นะครับก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะก็ไม่มาตามนัดนะครับนะส่วนสำหรับใครเนี่ยที่อยากจะเข้ามารับแนวทางเพิ่มเติมนะหรือว่าอยากจะได้มากกว่านี้นะครับนะก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้นะครับจอห์นก็ยังมีกลุ่มนะครับเป็นกลุ่มไลน์แบบนี้นะครับก็มีสมาชิกเนี่ยไม่ต่ำกว่า สามหมื่น กว่าท่านนะครับรวมทุกกลุ่มนะครับนะก็การันตีความมั่นคงให้ได้แน่นอนนะครับสำหรับที่นี่นะครับนะสำหรับในกลุ่มเมื่อคืนเนี่ยก็สดชื่นนะครับก็มีสมาชิกในกลุ่มเนี่ยก็แตกกันหลายคนเลยทีเดียวนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับนะก็ใครที่อยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันอยากจะเข้ามาร่วมลุ้นร่วมเชียร์บอลไปด้วยกันในกลุ่มนะครับหรือว่าอยากจะเข้ามาตามสเต็ปในกลุ่มนะครับก็เดี๋ยวจอจะให้ทางเข้าเอาไว้ใต้คอมเมนต์นะฮะก็ลองเปิดใจดูนะฮะเข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับนะ อ่ะก็ไม่เสียเวลาครับไปดูกันที่คู่แรกนะครับในศึกกันโชเซเรียไอตาลีคืนนี้ครับนะคู่ระหว่างโบโลญญ่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเจนัวนะครับสถานการณ์ตอนนี้ครับโบโลญญ่าอยู่อันดับที่ห้าเจนัวอันดับที่สิบสองนะครับแน่นอนว่าวันนี้โบโลญญ่าเล่นในบ้านค่อนข้างได้เปรียบโอกาสที่พวกเขาจะเบียดชนะมีสูงนะครับถ้าหากเราดูจากฟอร์มการเล่นแล้วเนี่ยนะครับโบโลญญ่าเป็นทีมหนึ่งที่เวลาเล่นในบ้านเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าไม่คิดอะไรถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยวันนี้จอห์นมองว่าโอโบโลญญ่าอาจจะสามารถเก็บสามคะแนนได้อย่างแน่นอนนะครับแต่ก็จะประมาทเจนัวไม่ได้นะครับถึงแม้ว่าขุมกำลังเจนัวจะอ่อนก็จริงนะครับแต่ก็แน่นอนว่าเจนัวเป็นทีมหนึ่งที่เกมรับเนี่ยถือว่าเป็นทีมหนึ่งที่ค่อนข้างเหนียวแน่นเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็จะประมาทไม่ได้ดังนั้นแล้วครับคู่นี้ขออยู่เจ้าบ้านที่ ศูนย์จุดสองห้า แล้วกันนะครับที่มองว่าเต็มที่คู่นี้ถ้าเสมอเนี่ยก็แค่เสียหูไปข้างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นอยู่บนย่าน่าเชียร์กว่านะครับแล้วก็คู่นี้ติดกำแพงต่ำไปได้เลยนะดูแล้วก็ไม่น่าจะยิงกันเยอะ ส่วนคู่ต่อไปนะครับเราไปดูกันที่คู่ระหว่างเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับในศึก เอฟ เอ คัพอังกฤษนะครับแน่นอนว่าวันนี้เบรนท์ฟอร์ดนะครับอาจจะได้เปรียบนะครับเพราะว่าเล่นในบ้านของตัวเองนะครับแต่ว่ากระแสตอนนี้นะครับนะค่อนข้างที่จะไม่เป็นใจให้กับเจ้าบ้านแล้วนะครับนะเพราะว่าวันนี้วูล์ฟแฮมป์ตันมาเยือนเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นรองเลยนะครับแถมวันนี้น่าจะเหนือกว่าด้วยนะครับในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับที่วันนี้ไม่มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับนอกเสียจากว่าวันนี้จะมีตัวผู้เล่นที่บางรายเท่านั้นนะครับที่ติดเข้าแคมป์ทีมชาตินะครับแต่ก็ไม่น่าจะส่งผลอะไรนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้อยู่วูล์ฟแฮมป์ตันไปได้เลยครับนะฮะ โอกาสที่วันนี้วูล์ฟแฮมป์ตันจะเบียดชนะได้มีสูงครับ ส่วนคู่ต่อไปนะครับเราไปดูกันที่ฟูลแลมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของร็อตเธอร์แฮมนะครับทีมจากแชมเปี้ยนชิพอังกฤษแน่นอนว่าขุมกำลังเนี่ยเป็นรองฟูลแลมอยู่หลายมุมเลยนะครับนะก็แน่นอนว่าโอกาสที่วันนี้ฟูลแลมจะเก็บชัยชนะเนี่ยมีสูงนะครับซึ่งเพื่อนๆก็น่าจะทราบมันดีนะครับนะฟอร์มฟูลแลมชั่วโมงนี้นะครับถือว่าร้อนแรงเลยทีเดียวนะครับก่อนหน้านี้ก็พวกเขาเปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอลมาได้ สองหนึ่ง นะครับก็น่าจะมีความมั่นใจนะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าฟูลแลมเนี่ยยังมีโปรแกรมหน้ารออยู่นะครับที่ต้องไปเจอกับลิเวอร์พูลในศึกคาราบาวครับวันนี้พวกเขาอาจจะมีการ rotation แน่นอนนะครับแล้วก็ด้วยเงื่อนไขวันนี้ครับที่พวกเขาต้องชนะสองประตูขึ้นไปนะครับถึงจะได้เฮ นะครับสำหรับจอห์นจอห์นว่ามันอาจจะสูงเกินไปอันนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิจของเพื่อนๆเลยแล้วกันนะครับ ว่าจะไปในทิศทางไหนนะครับส่วนคู่นี้จอห์นว่าวันนี้คู่นี้ไม่น่าจะยิงกันเยอะครับนะฟูลแลมเกมรับถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับก็มองว่าคู่นี้อาจจะมีประตูไม่ถึงสามนะครับก็มุดลงดินไปแล้วกันนะครับส่วนหน้าบอลอันนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิจของเพื่อนๆครับนะก็ลองตัดสินใจดูนะครับแต่สำหรับจอห์นจะว่าฟูลแลมเต็มที่ให้สองประตูนะครับนะก็ขอลองไปที่ร็อตเธอร์แฮมที่สองประตูแล้วกัน ส่วนคู่ต่อไปนะครับปิดท้าย เอฟ เอ คัพอังกฤษเราไปดูกันที่คู่ระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์วันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบอร์ลี่นะครับแน่นอนว่าขุมกำลังของเบอร์ลี่เนี่ยยังคงเป็นรองทางด้านของสเปอร์อยู่พอสมควรนะครับถึงแม้ว่าสเปอร์เนี่ยนะครับจะมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ยังมีตัวผู้เล่นหลักๆนะครับที่ติดทีมชาติอีกนะครับอย่างซอนฮึงมินนะครับแต่ก็โดยรวมนะครับอะไรนะครับนะก็ยังพอที่จะ ฝากความหวังไว้ได้นะครับก็คาดว่าวันนี้สเปอร์เนี่ยอาจจะเบียดชนะได้นะครับแต่ก็จะประมาทเบอร์ลี่ไม่ได้นะครับเพราะว่าทั้งคู่วันนี้ครับนะไม่มีอะไรให้ต้องพะวงนะครับก็มีรายการนี้รายการเดียวนะครับที่มีให้ลุ้นนะครับก็มองว่าทั้งคู่น่าจะเปิดหน้าแลกกันนะครับโอกาสที่จะผลิตสกอร์ได้ทั้งสองฝ่ายจะมองว่ามีความเป็นไปได้สูงเพราะฉะนั้นแล้วคู่นี้อยู่ที่ดุลพินิจของเพื่อนๆเลยนะครับแต่สำหรับจอจะมองว่าคู่นี้แนะนำให้ไปที่กำแพงสูงเต็มเกมได้เลย นะครับหรือว่าจะไปเล่นบอลสดนะครับไปกดสูงแรกก็ได้น่าจะมีประตูเกิดขึ้นตั้งแต่สี่สิบนาทีแรกครับสำหรับคู่นี้ฮะส่วนหน้าบอลอันนี้ลองไปดูอีกทีนึงนะครับแต่จอว่าวันนี้สเปอร์อาจจะชนะแค่ประตูเดียวนะครับเต็มที่ชนะลูกเดียวนะครับก็ลองไปที่เบอร์ลี่แล้วกันนะครับที่ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ ส่วนคู่ต่อไปนะครับเราข้ามไปดูกันที่โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะครับคู่ระหว่างสปอร์ติ้งลิสบอนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอสโตริลฮะสถานการณ์ตอนนี้สปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยต้องการสามคะแนนเป็นอย่างมากเนี่ยเพื่อที่จะรั้งจ่าฝูงนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ เบนฟิก้ากับปอร์โต้เนี่ยก็จี้ตูดมาอยู่เหมือนกันนะครับวันนี้พวกเขาได้เปรียบได้เล่นในบ้านด้วยโอกาสที่พวกเขาจะเก็บสามคะแนนได้เนี่ยมีสูงนะครับวันนี้เจอกับทางด้านของเอสโตริลครับที่ก็ประมาทไม่ได้นะเพราะว่าช่วงนี้เอสโตริลเองเนี่ยฟอร์มก็ดีเหมือนกันนะครับผลงานที่ผ่านมาพวกเขาก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับนะด้วยเรื่องเงื่อนไขวันนี้บอลไอลิสบอนเนี่ยต้องชนะสองประตูขึ้นไปนะครับถึงจะได้เฮนะครับถ้าเราไปดู head to head แล้วเนี่ยนะครับโอกาสที่ลิสบอนจะมีสองประตูในบ้านเนี่ยจะมองว่าก็มีความเป็นไปได้แต่ก็จะประมาทเอสโตริลไม่ได้เหมือนกันนะครับชั่วโมงนี้นะครับเอสโตริลมาดีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคู่นี้ขอไม่เลือกข้างแล้วกันคู่นี้ขอมุดลงดินไปดีกว่านะครับเพราะว่าดูแล้วไม่น่าจะยิงกันเยอะครับสำหรับสองคู่นี้ฮะ ปิดท้ายคืนนี้นะครับเราไปดูกันที่คู่ระหว่างบาวิสต้าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปอร์โต้นะครับแน่นอนว่าวันนี้ปอร์โต้โอกาสที่พวกเขาจะเบียดชนะเนี่ยมีสูงนะครับด้วยเรื่องของแรงจูงใจแล้วนะครับที่ต้องการสามคะแนนนะครับแล้วก็บวกกับฟอร์มการเล่นณปัจจุบันตอนนี้ปอร์โต้ก็ดูมีลุ้นกว่านะครับแถมสถิติการเจอกันปอร์โต้ก็คมกว่ามาก นะครับแล้วก็ด้วยเงื่อนไขวันนี้ปอร์โต้ต้องบังคับชนะอย่างน้อยประตูหนึ่งขึ้นไปเนี่ยจอห์นมองว่าก็มีความเป็นไปได้ที่วันนี้ปอร์โต้เนี่ยการันตีหนึ่งเม็ดแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ไปลุ้นเม็ดที่สองที่ปอร์โต้ได้เลยนะครับก็แนะนำไปที่หนึ่งลูกแล้วกันนะครับปอร์โต้วันนี้นะครับเต็มที่ก็เสมอยกกันไปนะครับ อ่ะก็จบกันไปนะครับสำหรับแนวทางของคู่วันนี้นะครับย้ำว่าตรงนี้เป็นเพียงแค่แนวทางให้นะที่เหลือก็อยู่ที่ท่านตัดสินใจนะครับก็ถ้าฟังแล้วชอบหรือว่าคิดเห็นเหมือนกันก็ตามมาได้นะครับส่วนจะไปในทิศทางไหนอันนี้เราไปตัดสินใจดูแล้วกันนะครับส่วนชุดโครงการวันนี้ครับนะก็มีสามคู่นะที่น่าสนใจวันนี้นะครับตัวแรกนะครับโบโลญญ่า ส่วนตัวที่สองนะครับวูล์ฟแฮมป์ตัน นะตัวที่สามสเปอร์ นะครับนะคู่นี้แนะนำให้ไปสูงแล้วกันนะครับสูงสเปอร์นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะก็ถ้าชอบก็ตามมานะครับโอเคนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับขอทุกท่านดูบอลมีความสุขเฮงๆรวยๆนะครับส่วนท่านไหนเนี่ยที่จะได้บ้างนอกเหนือจากนี้นะครับหรือว่าอยากจะเข้ามาตามตัวนี้ในกลุ่มนะครับก็เข้ามาติดตามได้นะครับเดี๋ยวจอนจะให้ทางเข้ากลุ่มเอาไว้ใต้คอมเมนต์นะฮะก็ลองเปิดใจดูแล้วกันนะครับนะก็คืนนี้ขอทุกท่านดูมีความสุขครับนะเฮงๆรวยๆแล้วเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ